สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ศึกษาและรับชมองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศ จรดซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ พุทธศิลป์ยุคปลาย จะมีการสร้างเป็นจำนวนมากนะฮะ โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สี่ เพราะว่า จะมีวาระสำคัญ ต่างๆ หลายวาระนะครับ การสร้างแต่ละครั้งอย่างน้อยก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์ องค์นี้ที่บอกว่าเป็นพระยุคปลายก็เพราะว่า เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ด้านบนนะฮะ ส่วนด้านขวากับด้านซ้ายเห็นไม่ค่อยชัดเจนนัก จากนั้นเราก็มาดู การนั่งนะครับ เราจะเห็น หน้าแข้งซ้ายเล็ก แล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ส่วนฐานสิงห์ก็จะเล็กกว่าพระยุคกลาง ฐานล่างสุด นะฮะ ตรงกลางฐานจะมี รอยยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ องค์นี้ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะเห็นได้ชัดเจนจากพื้นผิว ซึ่งมีรอยแตกทั่วทั้งองค์ แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ ส่วนเส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะครับ ด้านหลัง เป็นหลังกระดานนะฮะ แล้วก็ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยก เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีมวลสารให้เราเห็นเป็นเม็ดสีเขียวนะครับ แล้วก็พวกก้อนของพระสมเด็จเก่า ด้านข้างนะฮะ ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยก มีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร บ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะฮะ เราเห็นก้อนมวลสารประเภทเม็ดพระสมเด็จนะฮะ ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ เห็นมวลสารที่เป็นสีเขียวนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนะครับ พระเกศ ยาวไปจรดซุ้ม หน้าอกก็สูงนะฮะ ซอกแขนก็ลึกพอสมควร การนั่งเราก็จะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงนี้นะครับ ฐานสิงห์ ก็งดงาม ฐานล่างสุดเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวนะครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ มีความงดงามนะครับ เส้นสายก็ค่อนข้างจะชัดเจน โดยเฉพาะเส้นตรงหน้าอกนะฮะจะคมชัดนะครับ มวลสารก็โอเคนะฮะมีสีเขียวสีน้ำตาลสีขาว แล้วก็มี การลงรัก แล้วก็มีการลงรักมาแต่ก่อนเก่าก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง หลังก็เป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะฮะก็คือเป็นหลังกระดาน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ มาดูภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะฮะ ก็สังเกตเห็นว่าจะมีรอยแตก ทั้งใบหน้านะครับแล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ มีเศษว่านปรากฏให้เราเห็นนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดของ ผงพระสมเด็จเก่านะครับ พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบนนะฮะ เส้นซุ้มก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น มีการเซตตัวนะเนื้อมีการม้วนเข้า หน้าอกก็ถือว่างดงามนูนเด่นนะฮะ ซอกแขนก็มีการงอกของปูน วงแขน ก็เป็นธรรมชาตินะฮะ มีการเซตตัว บริเวณหน้าอก หน้าท้องก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นก้อนมวลสารนะตรงนี้เป็นลักษณะของเศษว่าน ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นพระบาทซ้าย สังเกตดูเนื้อนะฮะ จะมีการเซตตัว เนื้อจะเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะครับข้างบนนี้เป็นก้อนดินสีเขียว อันนี้เป็นพวกเหล็กนะฮะ ธรรมชาติของเส้นสายก็โอเคนะฮะ เส้นสายขยุกขยิกมีความพลิ้ว ไม่เรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด อันนี้ก็เป็นลักษณะของเหล็กที่ปรากฏอยู่บนเส้นฐานนะครับ ตรงนี้เป็นมวลสารนะฮะ ฐานล่างสุดนะฮะหัวฐานด้านซ้าย ร่อง กลางฐานจะเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นหัวฐานด้านขวานะฮะ การกดพิมพ์ ก็ ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ ส่วนเส้นสายที่มีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเกิดจากการ เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ อันนี้มาดูการเปลี่ยนแปลง ตามเส้นซุ้มนะฮะ เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวานะครับ เนื้อจะม้วนเข้า มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะเราเห็นสีแดง นะครับ เห็นดินกำแพง เห็นเส้นลักนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้ม ด้านซ้ายนะฮะ เนื้อของเส้นซุ้มจะมีรอยแตกตามธรรมชาติ พื้นผิวก็เต็มไปด้วยมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินกำแพงนะฮะจุดสีขาว เศษว่าน เศษลักเก่ากลุ่มของเหล็กนะครับ พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะฮะ ภาพนี้ก็เป็นภาพฝั่งขวานะฮะตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม อันนี้เป็นพื้นผิวอันนี้เป็นดินสีเขียวนะครับ มวลสารจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ แล้วแต่การบดนะครับ ถ้าเจอคนที่บดพระบดมวลสาร ไม่ละเอียดปราณีตมวลสารก็จะเป็นชิ้นโตแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของด้านหลังนะฮะก็จะดูง่ายกว่าด้านหน้า ในเรื่องของมวลสารต่างๆนะครับ ในพื้นผิวก็มีจุดดำจุดแดงปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เส้นสายต่างๆ ก็จะมีลักฝังติดอยู่นะครับ มี จุดของผงวิเศษผงพระพุทธคุณ อันนี้ก็เป็นพวกดินกำแพงนะฮะ เศษลัก เศษว่านกลุ่มของเหล็ก นะครับ เส้นลัก จุดดำจุดแดงปรากฏให้เราเห็นอย่างครบครัน ภาพนี้เป็นด้านหลังตรงมุมล่างสุดนะฮะ เราจะเห็นดินสีเหลือง เห็นเส้นลัก เห็นดินกำแพง เห็นจุดดำจุดแดงกำลังขยาย ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ ถัดลงมาก็เป็น ลำคอนะฮะ มองเห็นไม่ค่อยชัด แล้วก็เป็นหน้าอกนะครับ พระ ชุดนี้นะฮะ การกดพิมพ์ก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ เนื่องจาก แม่พิมพ์ขององค์พระจะตื้นนะครับ แต่ก็ยังมองเห็นเส้นสายต่างๆอย่างชัดเจนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของวงแขนนะฮะ ก็ยังมีการเซตตัวมีมวลสารให้เราเห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสาร อันนี้เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนเหล็กนะฮะ อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะครับ มวลสารที่เราเห็นก็ มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ถือว่า เป็น พระที่ มวลสารค่อนข้างจะโอเคนะครับ ภาพนี้ก็เป็นก้อนเหล็กนะครับ เนื้อก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ฐานล่างสุด นะฮะ จะมีรอยยุบตัวตรงกลางฐานอย่างชัดเจนนะครับ รอยยุบตัวนี้มันเกิดจากแม่พิมพ์นะฮะ จุดสีแดงนะฮะ ดินกำแพงจะเห็นเยอะนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ แล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ด้านหลัง จะเห็น มวลสาร ชัดเจนกว่าด้านหน้านะครับ ตามขอบตามมุมก็มีรอยปีรอยแยก สิ่งเหล่านี้เป็นจุดที่เราต้องมาวิเคราะห์ดูนะฮะเพราะว่า เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ อย่างชัดเจน ถ้าองค์ไหนตามฐานตามมุมนะฮะ ไม่มีรอยปริรอยแยกก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ พระองค์นี้ มีการลงรักมาก่อนนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง อันนี้เป็นลักษณะของผงวิเศษผงพระพุทธคุณนะฮะ เป็นจุดสีขาว ที่มีความเล็กๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ พระที่มีการผสมเหล็กไหลหรือเหล็กน้ำพี้ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของ การแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันอาวุธนะครับ ใน ด้านหน้านะฮะ เราจะเห็นมวลสารน้อยกว่าด้านหลังนะฮะ ด้านหลังถือว่า มีความชัดเจนในเรื่องของมวลสารนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาตรง มุมนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้า พระองค์ไหนที่มีความเก่า แล้วก็ในเนื้อพระมีส่วนผสมหลักเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ด บนองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น ตอนนี้เราก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ ประเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าองค์นี้เป็นพระใหม่ พระที่อายุไม่ถึง หรือพระที่ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ พระที่ทำด้วยเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไปนะฮะ ก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไป อันนี้เป็นหลักที่เรานำมา วิเคราะห์ นำมาพิสูจน์ นำมาเป็นตัวตัดสินใจ ว่าควรจะเก็บพระองค์ไหนไว้นะครับ น้ำยาก็สามารถทำเองได้นะครับโดยใช้น้ำส้มสายชู หนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วนนะครับ เขย่าให้เข้ากันก็หยดเช็คอายุแคนไซต์ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปที่ตำแหน่ง ที่หยดน้ำยาไว้นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่า น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็ถือว่า พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีส่วนผสมหลัก ใน เนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย นะครับ ตาม หลักโบราณที่เขาเรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้น นะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก เราถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกแล้วก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพนะครับ พระสมเด็จองค์นี้จุดเด่นก็คือจะมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะครับ แล้วก็ มีลัก ฝังติดอยู่ตามรอยแตก การลงรักในพระสมเด็จถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ ท่านใดเจอพระที่มีการลงรักปิดทอง ลงรักธรรมดา นะฮะ ก็ควรจะเก็บรักษาไว้นะครับ และก็ไม่ควรจะนำไปล้างนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของพื้นผิวนะฮะ มวลสารต่างๆจะเห็น น้อยกว่าด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเม็ด มวลสารประเภท พระสมเด็จเก่านะครับ บริเวณนอกซุ้มเราก็เห็นมวลสารนะฮะ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เส้นสายขยุกขยิกมีการม้วนเข้า การที่เรา พิจารณานะฮะก็คือต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ไม่ใช่ดูตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาตินะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของก้อนพระสมเด็จเก่า พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้มนะครับเป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย เส้นสายก็งดงาม นะครับ มวลสารก็จัดจ้านนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ น่านำมาขึ้นคอบูชานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ